สัมมาสัมพุทธเจ้า คือ ไม่ประกาศ สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ตอนที่เขา บอกนะเกิดจะไปโลกเนี่ยทุกๆโลกเนี่ย รู้ตัวไม่รู้ตัวแล้วมันเกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้ว แต่พุทธเจ้าโพธิสัตว์องค์เนี่ย เขาไปรู้ตัวใช่นะ หลังจาก เป็นอย่างนี้นะ แล้วไอ้ทางที่จะออกจากทุกข์เราเนี่ยก็ยังไม่ปรากฏเลย คือ นิโรธคามินีปฏิปทา ยังไม่ปรากฏเลย ไม่รู้ เมื่อนั้นเรากระทำใจ โดยแยบคาย โดยแยบคายกระทำใจโดยแยบคายใจมันก็จะรู้ใจ คิดยังไงรู้สึกยังไง รู้สึกคือเกิด เกิดแล้วก็ดับ อ๋อ จึงเห็นความไม่เที่ยง เห็นจิตเกิดเกิดดับดับไม่เที่ยง เป็นกิเลสไม่เที่ยงของกิเลสทั้งหมด แต่เป็นพุทธะนี่ เป็นอนัตตา มันก็อยู่เขาก็อยู่เขาอย่างนั้นแหละไม่ตายไอ้ที่เห็นเกิดเห็นดับเนี่ยจึงเรียก ว่า ไปเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ใจสูงแล้วพร้อมที่ จะ ศึกษาประพฤติปฏิบัติ ให้มันเวียนขึ้นสู่ที่เจริญ ย่อมเป็นเช่นนี้นะย่อมเป็นเช่นนี้ เวียนขึ้นสู่ที่เจริญ ตลอด ถ้าไปติดแป้นอยู่ใน ฐานใดฐานหนึ่ง เสื่อม พุทธเจ้าบอก เราไม่สรรเสริญ ความ เสื่อม แค่ไปติดอยู่ใน เทวดาหรือไปติดอยู่ตรงไหน ไปติดสุขอยู่ตรงไหน เสื่อมแล้ว มันต้องมี การเวียนขึ้นสู่ที่เจริญตลอดเวลา กายกรรมมโนกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เวียนขึ้นสู่ที่เจริญ เหมือนบทมหาการุณิโกนาโถนั่นแหละที่เราท่องกันมานะ ที่เราสวดมนต์มานั่นแหละ ที่ พระสงฆ์สาวกของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนี่ยปฏิบัติดี ดีตรงนี้ก็คือ ศีล กับปัญญา มีอยู่ตลอดดีอยู่ตลอด เนี่ยปฏิบัติดีแล้วก็ปฏิบัติตรง ตรงศีลตรงธรรมเนี่ย ตรง ไม่มีอะไรมาแอบแฝงอยู่ เนี่ยปฏิบัติตรง แล้วก็ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติชอบคือ ปัตตรู้ธรรมเครื่องออกจากทุกข์แล้วเนี่ย ไปถึงสามี เราก็เป็นเจ้าของแล้ว เป็นเจ้าของธรรมนี้แล้วไปเป็นลำดับลำดับไปอย่างนี้ แล้วก็เป็นจริงไปอย่างนี้ เราสวดอย่างนี้ทุกวันเรารู้ความหมายแล้วก็ต้อง มีจริงในความหมายนั้นด้วย เนี่ย มีภาวะพุทธะภาวะธรรมะภาวะสังฆะอยู่ตลอด นั่นแหละ จะเรียกว่าอะไรก็ได้ประเสริฐที่สุดนะ เนี่ย พุทธศาสนาของพุทธศาสนาแปลว่าคำสอน ศาสนาเนี่ยแปลว่าคำสอน นะพุทธเจ้านี่สอนให้ ศึกษาพัฒนาแล้วคนที่จะ ควรศึกษาควรพัฒนาได้นี่ ก็ ผ่านจาก ต้องพ้นจาก อมนุษย์ขึ้นไปแล้ว ต้องไปเป็นมนุษย์ เนี่ย ยังเป็นคนอยู่มันยังเป็นอมนุษย์อยู่ยังเป็นสัตว์ทั้งหลายก็เป็นอมนุษย์อย่างนั้นแหละ คือมันยังใจมันยัง ไม่สูงอ่ะ ต้องผ่านตรงนี้ขึ้นจะผ่านตรงนี้ขึ้นมาได้ก็ต้องผ่านไปด้วยศีลสมาธิปัญญา อธิอธิอธิขึ้นไป จนพ้น ความเป็น อมนุษย์เนี่ย สำหรับสัตว์สี่เท้าพวกมีชีวิตทั้งหลายพวกเนี้ย มันก็อมนุษย์ นะ คือมันก็คือมีใจที่ ไม่เป็นมนุษย์มีใจไม่สูงมีใจที่ต่ำ ใจ สู่อบายทั้งนั้นแหละ ก็ถึงได้บอกว่า แต่ก่อนนะ เรา บังคับ กิเลสได้ แต่ทุกวันนี้กิเลสมัน บังคับเราได้ บังคับไปอะไรก็ไปเอาไอ้สิ่งที่เจริญหูเจริญตาสิ่งที่ชอบใจสิ่งที่เป็นอบายทั้งหลายอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ติดกันมากแล้ว ไอ้พวก นี้มันก็ สร้างสิ ค่านิยมสร้างออกมา ต้องอย่างนี้มันตั้งจะเท่มันก็ อะไรออร่าออร่าอะไร ดื่มปุ๊บก็โอ้ย ทำโฆษณานั่นแหละ ใช่ไหม ไอเราไปเห็นเขา ผู้ที่ไม่รู้อย่างนี้ไปเห็นเขาโอ้ยมันดีเว้ย พากันไปสิตามห้างตามร้านตามอะไรต่ออะไร ไปหาไปเสพไปอะไร ไม่มีก็ไปเอามาไปซื้อไปหามา ตอนนี้โควิดมาไปก็ไม่ได้มาก็ไม่ได้จะตายเลยทีนี้เมื่อไหร่จะเปิด ล็อกดาวน์สักทีหยุดสักที พอเถอะไปตัดสิทธิมนุษยชนพวกนี้มันร้องกันที่ปลายเลยแหละร้องกันมากเลยแหละมาได้ก็ไม่มีเอา ซื้อขายก็ไม่ได้ ก็อยากจะกลับไปที่เก่าของเขาแหละ เป็นอย่างนี้แหละ นี่แหละกิเลสมันบังคับเราได้ แต่ก่อนเราบังคับกิเลสได้ นี่ได้พวกนี้ได้ มันก็ใช้เวลาพวกเรามัน ยังไงล่ะ มันเหลือ แล้วเหลือจากที่พระพุทธเจ้า องค์สมณโคดมพาไปหมดแล้ว ผู้ที่สำเร็จพาไปหมดแล้ว มันเหลือตรงเนี้ยถึงเป็นโพธิสัตว์ที่จะมาทำงาน นี้ต่อสืบสานศาสนานี้ต่อให้ ครบ 5,000 ปี แต่นี่มันแค่ 1,600 ปี อะไร แค่ครึ่งเดียวมันก็ แทบไม่มีเหลือแล้ว มีแต่สิ่งปลูกสร้างอะไรต่ออะไรเขาว่าศาสนาเจริญมีเจดีย์มีโบสถ์มีวิหาร ศาสนาเจริญ นั่นแหละ ศาสนาเสื่อม เสื่อม ศาสนาเจริญน่ะ ความ เจริญเหล่านี้มันก็เป็นไปตาม ไตรลักษณ์ กฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา โลกนี้ก็จะปรับตัวของมันเองอะ โลกเนี่ยก็จะปรับ ธรรมชาติจะปรับ จนกระทั่ง มันเกิดการ หมุนแกว่งไปละเหมือนลูกข่างอ่ะ มันใกล้จะหมดแรงแล้วมันหมุนอยู่แต่มันโยกเอ็นไปเอ็นมา มันจึงเกิด พายุ ลูกเห็บบ้างพายุฤดูร้อนบ้าง ฤดู แล้งแท้ๆละเกิด ลูกเห็บตกเนี่ย บ้านเมืองบ้านราชพังชิบหายหมดบ้านอะไรอะไร นะ ที่มันลาดกันมีอะไรอะอะไรพังอะรอไอ้เนี่ยเต็นท์อะ หมอบกระแตไปหมดเลยนะ นั่นแหละ ก็มาเตือนอยู่แล้ว คือความเสื่อมทั้งนั้นแหละ ก็เป็นไปอย่างนี้กฎไตรลักษณ์ก่อนที่จะถึงบัดนั้นถึงเวลานั้น เราเตรียมตัวไว้รับสถานการณ์พวกนี้เหมือนอย่าง อาจารย์พาเรามา เตรียม ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ต้องถึงพร้อมด้วย ความไม่ประมาทเถิด สาธุ เก็บวัด กราบ เชิญผู้ดำเนินรายการ